สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Stardust ได้นำ ยี่สิบห้า ภาพแห่งโชคชะตาที่พิสูจน์ว่าพรหมลิขิตมีจริงมาฝากกันนะคะ พรหมลิขิตมีจริงหรือไม่หลายคนอาจตอบว่ามันก็แค่เป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นได้ แต่ในขณะที่หลายคนก็เชื่อในพรหมลิขิต เพราะความบังเอิญที่พวกเขาพบเจอเหล่านั้น มันน่าประทับใจจนเกินกว่าที่พวกเขาจะให้คำจำกัดความมันแค่ความบังเอิญได้ และวันนี้ Stardust จะขอพาทุกท่านมาชมเรื่องราวที่พวกเขาเชื่อว่ามันเหมือนกับพรหมลิขิต มาลองดูกันค่ะว่าคุณจะเชื่อในพรหมลิขิตในเรื่องราวของพวกเขาหรือเปล่า ภาพแรกนะคะ เป็นภาพของชายผู้ที่บังเอิญติดอยู่ในรูปภาพ ของครอบครัวภรรยาของเขาก่อนที่จะพบกันถึงเจ็ดปี ภาพถัดมานะคะ เป็นภาพของเด็กชายกับเด็กหญิงที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่อนุบาล จนห่างหายกันไปถึง ยี่สิบ ปี ก่อนที่จะบังเอิญมาเดทกันอีกครั้ง ภาพที่สามค่ะ คือภาพของคู่รักที่เคยไปเที่ยวที่เดียวกันตอนอายุ สิบ ขวบเหมือนกัน และมาพบกันอีกครั้งตอนที่พวกเขาอายุ สามสิบ ทั้งคู่หลังจากแต่งงานกัน เอมี่และนิกก็มาดูภาพเก่าๆตอนที่ตัวเองยังเป็นเด็ก และก็พบว่าพวกเขาเคยเจอกันที่สวนสนุกแห่งหนึ่งตั้งแต่ยังเด็ก มาถึงภาพที่ห้าค่ะ เป็นภาพของเด็กหญิงที่ไม่ค่อยพอใจ เมื่อถูกเด็กชายชวนไปเต้นในงานปาร์ตี้โรงเรียน แต่หลายปีต่อมาทั้งคู่ได้เต้นรำกันในงานแต่งงานของตัวเองภาพที่หกนะคะ เป็นภาพความรักที่เกิดในเทศกาลดนตรีวูดสต็อก และทั้งคู่ยังคงอยู่ด้วยกันมานานถึง สี่สิบแปด ปีภาพที่เจ็ดนะคะ เด็กหญิงที่ตกหลุมรักเด็กชายตั้งแต่เล่นม้าหมุนด้วยกัน จนมาบอกรักเขาอีกครั้งตอนเรียนไฮสคูล และจบลงด้วยการแต่งงานกันมาถึงคู่รักคู่ที่แปดนะคะ เด็กน้อยที่เคยเจอกันตั้งแต่ยังแบเบาะ และรู้จักกันมาทั้งชีวิต จนตอนนี้กลายเป็นคู่รักที่หวานชื่น ทั้งคู่ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเขาและเธอเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกันภาพที่เก้า ชายไร้บ้านคนหนึ่งมาขอเศษเงินจากผม เพื่อเอาไปซื้อลอตเตอรี่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาไปซื้อมันจริงหรือเปล่าแต่ในวันถัดมาเขาเดินเข้ามาให้เงินผมเล็กน้อย และบอกผมว่าเขาถูกรางวัลเป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น เหรียญ หรือประมาณ แปด ล้านบาท ภาพที่ สิบ เป็นภาพของคู่รักต่างสัญชาติที่มาจากประเทศแคนาดาและฝรั่งเศส บังเอิญมาพบกันระหว่างดำน้ำที่เกาะเล็กๆในประเทศไทย จนตอนนี้ทั้งคู่คบกันมานาน สาม ปีแล้ว ภาพที่ สิบเอ็ด เป็นภาพของคู่รักที่ชื่ออเล็กซ์และอดัมนะคะ อเล็กซ์ตกหลุมรักอดัมตั้งแต่ครั้งแรกในงานแต่งงานของญาติ จนกระทั่งกลับมาพบกันอีกครั้งที่งานแต่งงานหนึ่ง และเธอก็ตัดสินใจบอกความรู้สึกของเธอกับเขา ภาพที่ สิบสอง นะคะ ไมเคิลและนาตาลีเกิดในซาอุดิอาระเบีย ทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ยังเด็ก แต่ก็ห่างหายกันไปนานถึง ยี่สิบ ปี ก่อนที่จะมาพบกันบน เฟซบุ๊ก และแต่งงานกันในที่สุด ภาพที่ สิบสาม นะคะ เด็กน้อยทั้งสองพบกันที่งานแต่งงานเพื่อนพ่อแม่ของพวกเขา จนกระทั่งโตขึ้นมาพวกเขาก็ได้แต่งงานกันด้วย ภาพที่ สิบสี่ ในฤดูใบไม้ผลิ ปี สองพันสิบสี่ เฮเธอร์ต้องการผ่าตัดปลูกถ่ายตับ คริสเป็นผู้บริจาคให้กับเธอโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อน ต่อมาทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน ภาพที่ สิบห้า สิบ ปีก่อนเด็กหญิงวัย สิบห้า บอกเด็กชายเนิร์ดเนิร์ดที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นของเธอว่าเธอชอบเขา จนตอนนี้เธออายุ ยี่สิบห้า และทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน มาถึงภาพที่ สิบหก นะคะ หญิงสาวแค่ต้องการหาตั๋วเข้าสวนสัตว์บนทวิตเตอร์ แต่เธอกลับพบสามีในอนาคตแทน ภาพที่ สิบเจ็ด หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกัน หญิงสาวพบรูปวัยเด็กของสามีกับตัวเธอเอง ตอนที่อยู่อนุบาล ซึ่งเธอจำไม่ได้เลยในตอนนั้นว่ารู้จักกับสามีของเธอด้วย ภาพที่ สิบแปด ทั้งคู่เป็นเพื่อนบ้านกันตอนที่อายุ สอง และ สี่ ขวบ จนกระทั่งวันนี้พวกเขาแต่งงานกันมานาน ยี่สิบห้า ปีแล้ว ภาพที่ สิบเก้า เป็นภาพของคุณตาและคุณยาย ที่เป็นช่างภาพให้กับ National Geographic มาตั้งแต่ หกสิบ ปีที่แล้ว และตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังรักกันเหมือนเดิม ภาพที่ ยี่สิบ เน็ตนักอเมริกันฟุตบอลที่ย้ายโรงเรียนไปและตกหลุมรักเด็กหญิงที่ชื่อเลเน่ และเขาก็ต้องประหลาดใจว่าเธอเองก็เคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้กับทีมอเมริกันฟุตบอลของเขามาก่อนที่โรงเรียนเก่า ภาพที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อนร่วมชั้นของผมวาดภาพนี้ในระหว่างเปิดเทอมวันแรกตอนเกรดเจ็ด และไม่คิดว่าต่อมาเราจะเริ่มเดทกันตอนเรียนมหาวิทยาลัย ภาพที่ ยี่สิบสอง บริตนีย์แชทออนไลน์กับหนุ่มคนหนึ่งเป็นเวลานาน ก่อนที่จะรู้ภายหลังว่าเขาคือชายคนที่ทำงานอยู่ถัดจากเธอในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ภาพที่ ยี่สิบสาม เป็นภาพของคู่รักที่คิดว่าพบกันครั้งแรกบนเว็บไซต์หาคู่ แต่หารู้ไม่ว่าพวกเขาเคยเจอกันตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง ภาพที่ ยี่สิบสี่ หลังจากที่เจสสิก้าต้องประสบกับโรคลมชักจนส่งผลต่อสมองและสูญเสียความทรงจำไปทั้งหมด ริชาร์ดแฟนหนุ่มของเธอจึงต้องพยายามทำให้เธอตกหลุมรักเขาอีกครั้ง ภาพที่ ยี่สิบห้า สามีพบตัวเองในกล้องวิดีโอของภรรยาที่สวนน้ำแห่งหนึ่งเมื่อ สิบหก ปีก่อน ก่อนที่ทั้งคู่จะแต่งงานกันในที่สุด เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากดูวิดีโอจบแล้ว เพื่อนๆเริ่มจะเชื่อในเรื่องของโชคชะตาและพรหมลิขิตบ้างหรือยังคะ วันนี้ Stardust ขอตัวลาทุกคนไปก่อน ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดสาระดีๆที่ Stardust จะนำมาเสนอในคลิปถัดๆไป อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ